มาพี่น้อง
คือขึ้นข้อวะ นี่ห่างๆ ปลาหลายหลายเลยยังไงนี่ นี่เนาะ แต่มันมิดสองมือมันบ่ติง มันถ่าฝนเลย วันนี้ได้สามสี่ตัว
วันไปทางไหน
หน้าพญาปุ่น ปลาคอมีสูงน้ำนี่ยังไงล่ะบ้างกันน้ำล้นมันไม่แย่งเบิ่งร้อยลงลงยังเลงอ้อมข้างกันแท้ หลายปลาให้นี่ นี่ขี้คร้านเลยบ่ออกกันนี่มัน ปลานี่อัดดีหลายสองมื้อ ขึ้นไปเบ็ดก็บ่ได้ยังเช้านี่
พ่อคนไหน
ฮะ
พ่อคนไหน
โอ้ย ตัวน้องอันนี้เก่ง มีห่างๆ อันหน่วยสองหน่วย มดแดงมันสุกแล้วเลยไปเล็มอยู่กันน่ะ เทไปฮอดไสบ่ได้เห็นน่ะ
ก็หัว 300 กว่าเมตรว่ะ
ทางมันไปยากเนาะ
มันที่แล้วเดี๋ยว
ทันแล้วบ่ วันรถไถก็จอดอยู่เฮือนน้องกัน ฝนตกมันบ่มาวันน่ะ
เขาบ่ลง
สงสัยเหรอ เออ วันฝนตกมันตื้นรถแล่นบ่ได้ น้ำมันไหล ลงไปอันให้น้อยๆยังนะ โอ้ข้อนะให้น้อยนะเปลี่ยนพญาเลี้ยง เอ้ย แดดบ่ได้ออกอยู่พอเอ้ย